จงหน่วยใหญ่ๆแนวนี้ไว้นะทุกคน อันนี้คือเอิ้นอยู่ฝั่งลาวสิเอิ้นว่าบักแตงช้าง จงไว้เฮ็ดแนวตัวนี้ เอาไว้ปลูกปีหน้านี่ ปาไว้ให้มันเหลืองเราจังเก็บได้ แตงโมเพิ่นอันนี้ต้นบักโมนี่เพิ่นปลูกพอดีหาสิบคุ้มเลยเด้ทุกคนนี่ พอดีทั่วเพิ่นแถวนี่มันกำลังจอดอกนี่ทุกคน บักแตงโม หน่วยมันเป็นที่รอบแรกนี่งามมันสิบ่เงาะแนวนี้นะอันนี้เขาเอิ้นว่าหมากปลายมัน มันสิบ่ค่อยใหญ่หมากปลายมันสิบ่สมบูรณ์ปานใด อืม อืมหวานมีบักหุ่งสุกแล้วทุกคนนี่แม่บ่ได้เข้ามาเบิ่งก็พอนี่หน่วยนี่สุกแล้ว นี่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนสะออมก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะทุกคนเนื่องจากว่า บ่มีคลิปลงนะทุกคนสะออมก็บ่ฮู้สิไปหาคลิปอยู่ไสมาให้อันพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะบ่บ่ฮู้จักสิถ่ายหยังนะทุกคนถ้าบ่ได้ขึ้นป่าก็คือ บ่มีคลิปลงเลยทุกคนยามนี้ยามหน้าแล้งนี้มันบ่มีแนวถ่ายนะอยู่บ้านเรา บ่คือหน้าฝนคันหน้าฝนน่ะก็สิมีแนวถ่ายอยู่นะทุกคนหาหน่อไม้หาอิหยังก็พอได้อยู่บัดยามนี้หน้าแล้งก็บ่ฮู้แนวสิถ่ายสิมาหากบหาเขียดก็ หาบ่ได้นะทุกคนหน้านี้บ่คืออันตอนข้าวขึ้นเล้าใหม่ๆอะ เราหากบก็พอได้อยู่นะทุกคนแต่ลองไปหาเบิ่งนี่ หน้าแล้งๆคักๆนี่หาเบิดมื้อก็จักได้จักบ่กบตัวหนึ่งนะทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายซ้อมก็ออกมานาคือเก่าทุกคนออกมาไร่มานา ออกมาไร่มานาแหละมาหาเบิ่ง เครื่องปลูกของฝังแม่นะเราปลูกใหญ่กันเบิดเลยนะทุกคนสวนเก่าเพิ่นตัวนี้ สวนเก่าเพิ่นนี่เพิ่นเลิกออกแล้วเด้เพิ่นก็สิเอามุ้งอันกวมแนวนี้ทุกคน นี่ เพื่อที่สิบ่ให้ไก่เข้าไปแต่ถ้าตัวใดที่มีปีกมันก็บินเข้าได้คือเก่านะก็บ่ได้ถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังดีกว่าบ่กันไว้ พี่ ปกติแม่สิปลูกบักแตงแท้เด้นะแต่ว่านี้มันเบิดแล้วแม่ก็เลยเลิกออกแล้วก็ มาปลูกผักบัวนี่เด้กำลังปลูกอยู่หัวสิงโกงหัวสิงไข่นะทุกคน เพียบเลยนะของปลูกแล้ว นี่ผักกระพงกะเพรา นี่ผักกะเพราก็แม่เก็บไปให้อายนี่ก็หลายได้อนี่ขนาดว่าหักไปนี่ก็ยังหลายอยู่ แล้วหักไปให้อายเพราะว่า <coughs> อายเพิ่นไปขายเครื่องอยู่บุญพระบาทนะทุกคน บุญพระบาทนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสะออมสิได้ไปหรือบ่เบิ่งก่อนถ้ามีรถใหญ่เพิ่นไปในบ้านสะออมก็สิไปนำเพิ่นอยู่นะ อายเพิ่นไปขายเครื่องคือเก่าเลยทุกคนไปขายผัดกะเพงกะเพราเพิ่นขายอาหารตามสั่งขายขายเฟอขายอิหยังนี่แหละหลายอย่าง เพิ่นขาย มื้อนี้ก็มื้อวันที่ สามสิบนะทุกคนมื้ออื่นก็สามสิบเอ็ด ก็มันก็บุญพระบาทก็พร้อมกันเลยกับบุญอันปากแซงวัดปากแซงหั้นนะสะออมก็อยากไปอยู่ได้บุญวัดปากแซงกับบุญฮอดจอดถึงก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้ไปหรือบ่นะตั้งแต่เกิดมานี่ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเด้ทุกคนบุญวัดบ้านปากแซงค่ะอีหลีเด้เว้าความจริงอยากไปอยู่ เบิ่งก่อนนะ ถ้าว่าบุญฮอดจอดถึงก็น่าสิได้ไปคันว่าบุญบ่ฮอดก็บ่ได้ไป
ตัวนี้ก็มะเขือนี่เพิ่นปลูก
แม่เราปลูกก็จะได้ขายเลยทุกคนพวกมะเขือมะแตงเรานี่แล้วก็ได้ไล่ พันเติบเราได้ขายกับพวก ก็นะว่าเราเก็บไปนับมันได้นี่ทุกคน นี่ มันยังอ่อนๆอ่อนๆพวกนี้ดิ ปลูกธรรมศาสตร์ก็สิประมาณนี้เลยทุกคน นี่มันก็มีตัวแมงตัวบ่แมงนะ ปลูกบ่ได้ใส่หยัง รดแต่น้ำซื่อๆเนี่ยตัวนี้ก็กำลังอันเป็นนะนี่ นี่ โอ้โหดกได้ทุกคนนี่มะเขือแล้วนี่ นี่อยู่นี่น้ำแน่พี่ ใบมันปกไว้พี่ดิ ดก เลยนี่ หลายเสียดายแต่ชอบเป็นคนที่บ่มักกินผักนะทุกคน ผักทุกชนิดแม่แล้วปลูกครบเพียบเลย มะเขือนี่ก็หลาย ส่วนคนมักกินหั่นก็เจ้าก็บ่มีส่วนคนบ่มักกินเนี่ยมีเพราะว่าแม่ปลูก มีแต่แล้วก็เก็บไปขายเต็มถุงหูนะทุกคนถุงละสิบพันนะซ้ำสิกินกินเป็นทิศยังบ่เบิด ตัวนี้สวนที่สองเพิ่นนี่ เพิ่นก็เก็บไปหลายซ้ำเลยได้จนมันสิเบิดเลยทุกคนบักแตงเพิ่นนี่ เนี่ยสิเข้าไปเบิ่งก่อน อืม ทางเขาเพิ่นก็ได้ ประมาณนี้แหละทุกคน นี่ถ้าเขามาเขาก็สิพอ แตงโมเพิ่นอันนี้ต้นมะโม่นี่เพิ่นปลูกพอดีหาสิบคุ้มเลยเด้ทุกคนนี่ พอดีทั่วเพิ่นแถวนี่เพิ่นปลูกไว้ให้ร้านซ้ายเพิ่น ร้านซ้ายเพิ่นมักนี่มันกำลังจอดอกนี่ทุกคน มักแตงโม คันมันเป็นนี่บ่ได้ว่าแต่กินนะทุกคน จอดอกจอหมาขอได้ขายผู้หาสิบคุ้มผู้ ตัวนี้ก็ ผักกาดดอกนี่ โอ้ผักบงผักบัวครบเลยนะทุกคนเครื่องปลูกแล้วแม่เราเป็นคนดูเป็นคนมักปลูกมักผัง แต่ว่าลูกนี่บ่ดูปานใดลูกที่ <laughs> เพราะว่าลูกบ่มักกินแล้วก็บ่มักปลูกพร้อม อืมตัวนี้หน่วยใหญ่เติบเลยทุกคน แต่สะอ่อนนะนี่ พูดอ่ะ ตะเวนกะพอดีสิตกดินพอดีเลยทุกคน หาสิบคุมเพิ่นว่า โอ้พอดีถั่วไปเลยทุกคน อืมนี่จะแตงโมเลยนี่ที่เฮาย่างว่า ยังกวางเลยนั่น พี่จังมาสุดบอลนะ ถ้าว่าไปเป็นเบิดนี่โอ้โห เผาสไฟสามสิกิน ส่วนมากท่านี้ก็บักถั่วนะทุกคนนี่ บักถั่วแล้วก็ ผักกาดดอกนี่ มักแตงตัวนี้ก็ได้ใหญ่จงหน่วยใหญ่ๆแนวนี้ไว้นะทุกคนอันนี้คือเอิ้นอยู่ฝั่งลาวสิเอิ้นว่าบักแตงสร้างจงไว้เฮ็ดแนวตัวนี้เอาไว้ปลูกปีหน้านี่ ปาไว้ให้มันเหลืองเขาจึงเก็บได้ มันสุกว่าซั่นซะ มักแตงในแม่ก็เก็บไปขายหลายหนวดเติบแล้ว จนมันสิเบิดแล้วนะนี่ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้ว นี่เครือมันเริ่มเหี่ยวเลยนี่คือ มันสิเบิดซ้ำมาเลยทุกคนตัวนี้บักแตงขาว ก็เอิ้นว่าบักแตงสร้างคือกันเลยทุกคนนี่แต่ว่าสิเอิ้นว่าบักแตงขาว บักแตงสร้างขาว เด้ กำลังจอดอกกำลังจอหมาก ส่วนตัวนี้กำลังแบบคนมักหน่วยอ่อนก็พอดีกิน คนมักหน่วยอ่อนๆสิเป็นเครือบักแตงจริงนะนี่ทุกคน เครือบักแตงจริงนี่สิอยู่พื้นส่วนบักแตงสร้างนี่ต้องได้ซักขางนะ บักถั่วนี่ยังบ่ทันเป็นอยู่โอ้ยแตงโมมาหอดพี่ บ่เป็นห้าสิบปลายหกสิบเพิ่นบ่แล้วเขาย้ายมาอีก นี่สิคือฝัง เบิ่งหาเก็บไปกินก่อนทุกคน มันมันเริ่มเป็นหมากปลายมาเลยทุกคนนี่ ถ้าหน่วยมันเป็นที่รอบแรกนี่งามมันสิบ่เงาะแนวนี้นะอันนี้เขาเอิ้นว่าหมากปลายมัน มันสิบ่ค่อยใหญ่หมากปลายมันสิบ่สมบูรณ์ปานใด เก็บแบบบ่ต้องล้างนะ อืมหวาน เก็บสดๆจากต้นหวานคักเลย อืม ส่วนในพันกระปูเพิ่นลงมาเพิ่นก็ขึ้นป่าอีกแล้วทุกคน นี่แหละรอบหัวกะ เอาตะข่ายอยู่นี่ บ่ให้เป็ดกับไก่เขาหลอดเขานะเป็ดไก่น้อย แล้วก็รอบหัวประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ย นี่ หันหัน อย่ามาเหยียบอันแตงโมแล้วเด้อบรรยากาศยามมื้อแลงทุกคนนี่ อยู่ตรงไร่ตรงนา ตัวนี้ห้อยนะสิแม่นห้อย ห้อยจรวดไปมั้งแต่ข้าวยังน้อยเอิ้น แต่ข้าวยังน้อยนี่สีบ่ได้ได้เพิ่นว่าคันสีนี่มือสิกุดคันเห็นจรวดไป เพิ่นว่าได้แต่บ่ฮู้ว่าเป็นความจริงหรือบ่ยังหาคำตอบบ่พออยู่ตัวนี้พาไม้อันสิไป เฮ็ดอิหยังก็แต่เฮาสิเอาไปเฮ็ดห้องพื้นนะเขาเอิ้นไม้อิหยังตัวนี้ ที่เฮาสิไปเทพื้นน่ะนะสารตัวที่เฮ็ดตาข่ายที่เทพื้นนะทุกคนนี่
ข่ายแผ่นเหล็ก
เป็นตะข่ายคือแผ่นเหล็กนะก่อนที่เฮาสิเทพื้นเฮาใส่ตะข่ายก่อนนั่นแหละสิเอาไม้ไปเฮ็ด ประหยัดงบไป เฮาก็ประหยัดงบบ่ต้องซื้อเหล็กเพราะว่าเฮามีไม้ ไม้อยู่หน้าเฮาหลายอยู่นะ นั่นดิไม้สางไฟตัวนี้ผู้ ไม้ไผบ้านก็มีตั้งหลายก่อนะ มีน้องเคยมาซอยกับพ่อนี่ดิในพันกระปูเพิ่นบ่อยู่ เขาพาใหม่ซอยมื้ออื่นเด้อทุกคนว่าสิเทพื้น พาแล้วก็แก่เขาเมื่อนะบัดนี้ พาไปแล้วก็เอามาพาอยู่บ้านน้ำแน่นี่ สาวสไป สบายดีแล้วว่าสาวสไป
ก็ยังกัน
สบายดีคนที่จะซื้อขนม
ก็ยังกัน
จะกินแต่ขนมเจ้าค่ะ สบายดี รูปรอเออ เราน้ำสบายดีครับ
สบายดี
ช่วงยังผมจะให้ช่วงยัง
จะตัดดี
อยากตัดอีกอยากตัดช่วงใดอีกวะนี่
เนี่ย
มันยาวอยากได้ช่วงใด
ส่ง ส่ง ส่งมาอ้ามอีก
อยากได้ช่วงป้าอ้ามอีก
ถึงว่าผ่า อีมาผ่าผลิตมัน
แล้วมาพาอยู่บ้านค่ะไปแถกความกวางก่อน
แต่ต้องขวางมันก็แต่ต้องยาวมัน
มันก็จะปานใหม่เสียงก็สีดังจักหน่อย ตัวนี้สวนเก่า สวนตัวนี้เหลือแต่บักหุ่งนะ อืม มีแต่บักหุ่ง นี่ เพิ่มเลยได้นี่ เพิ่มเลยทุกคนนี่มันมองหมอแค่นี้ ต้นน้อยๆหนึ่งนี่ ปนนั้นคืออยู่เสยเนาะนี่ เออ มีสามต้น นี่ โอ้สิได้เก็บเมื่อต่ำน้ำนั่นสิทุกคนนี่ เก็บไปตำสมน้ำ เบิ้ง ปิดเอาหน่วยหนึ่ง นี่ เอาถือ ถือออกไปใส่ได้อยู่บ่อย่าให้ยากมันถือเด้อ เออจับจังสันแหละเน่
ก็
ต้นนี้สุกแล้วละ มีมะฮุงสุกน้ำนี่ นี่ มีมะฮุงสุกน้ำทุกคนนี่แม่บ่ได้เข้ามาเบิ่งก็พอนี่หน่วยนี้สุกแล้ว
บ่
นี่
มันมากิน
มะฮุงสุกจากต้น
มากินลูกเลยบ่
สดๆโดยสุกเลยนี่ ไปลูกออก
บ่เลย
อย่าให้ย่างมันถือจะเด้อ มันสิคัน มื้อนี้ออกมาหน้าก็บ่มีหยังหลายนะทุกคน <laughs> ออกมาซ้ำเนี่ยนะจุดประสงค์กันได้ บ่มีแนวสิถ่ายบ่มีแนวสินำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเบิ่งเป็ดพ่อใหญ่ โอ้เดี๋ยวสิเอาเป็ดเมื่อ เมื่อนำนะทุกคนสิเอาเมื่อขาอ่าน
บัว
เพราะว่า
ขอเอาหน่อยเป็ด
เฮาหาเพิ่นอืมสิเทพื้นซอยหั้นนะฮะ
บัวถูก
อืม
ขอเอาหน่อยเป็ด
จะเอาน้ำให้เป็ดบ่ล่ะวัน โอ้ใส่ละไก่ไปใส่ละ ว่าอย่าไปเฮ็ด พี่อยู่พี่อีก พอละขังไว้เด้อ
ปัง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  อืมออก ออกไป
เป็ดไก่ก็
ออกแม่
พอได้กินอยู่ทุกคนคันอยากมีแนวกินก็จับมาขากินนะ นี่สอดใส่พืชรถไถ พอพอก็จะออกมาตัดเอาไหม
มาแต่กล้าแค่ถี่โลก
โอ้เจ้าเฮ็ดอีหยัง
โลกะ
เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะ
ขอให้เป็นแน่อดี
ตัวนี้เป็ด <coughs> เอาไว้มาขากินมื้ออื่น เอามาตัวหนึ่ง
ทำไมอีกแม่
เฮ็ดเป็นหยังจะเฮ็ดแนวใดมันบ่ได้
มันจะฟัง
แทนที่จะสิมาซอยบ่าวพี่เจ้าพาไปอึกกระทึกกับเสือ
ดูเหรอ
พามาแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปพาอยู่บ้านมื้ออื่นเลยนะ นี่แกเขาเมื่อนะทุกคนบัดนี้น้องเคยเพิ่นแกเขาเมื่อ นี่แหละเอาเบื่อเฮ็ดต่ออยู่บ้านนะเนี่ยมันบ่แล้วมันค่ำเลยเอาโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสอมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะอาจสิสั้นๆนะทุกคนแล้วบ่ยาวนะถ่ายไปนะก็พอได้มีคลิปลง จะได้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เขาไปติดตามและรับชมจะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้สอมในเด้อบ๊ายบาย